ในกองทัพบกขั้วอำนาจจะเปลี่ยนสายหรือไม่เพราะแน่นอนว่าหากขั้วอำนาจเปลี่ยนสายก็สะเทือนมาถึงขั้วอำนาจของระดับประเทศภายใต้รัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยนั่นเองดังนั้นการเมืองระดับชาติและกองทัพยังคงเป็นสิ่งที่ผูกกันอยู่แม้จะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็ตามอีกทั้งรัฐบาลเพื่อไทยเองในขั้วของคุณทักษิณเองก็มีบทเรียนมาแล้วถึง2ครั้งที่โดนปฏิวัติรัฐประหารมาถึง2ครั้งนั่นคือปี49คุณทักษิณชินวัตรและปี57นั่นคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะรับประกันได้หรอกค่ะว่าในอนาคตจะมีเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะคะแต่การแต่งตั้งยกย้ายนายทหารเนี่ยนะคะก็เป็นอีกมูลเหตุหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่าจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวในอนาคตหรือไม่ค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของกองทัพนะคะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีการประกาศโผทหารนายพลปลายปีอย่างเป็นทางการค่ะมีการแต่งตั้ง4ผบ.เหล่าทัพใหม่นะคะซึ่งก็เป็นไปตามคาดหมายว่าจะเป็นบุคคลใดบ้างนะคะเริ่มจากพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดนะคะพลเอกเจริญชัยหินเทาขึ้นเป็นผบ.ทบ.พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนากุลขึ้นเป็นผบ.ทหารอากาศและพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมขึ้นเป็นผบ.ทหารเรือค่ะเรียกว่าผบ.เหล่าทัพชุดนี้นะคะเข้าสู่เตรียมทหารยุครุ่นเตรียมทหาร23และ24นะคะผลัดเปลี่ยนจากรุ่น22มานั่นเองค่ะกองทัพเตรียมทหารรุ่น23และรุ่น24นะคะถือว่าเป็นรุ่นที่สำคัญแล้วก็เข้าสู่การผลัดเปลี่ยนทั้งรัฐบาลที่เปลี่ยนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นคุณเศรษฐาทวีสินและผลัดเปลี่ยนผบ.เหล่าทัพด้วยนั่นเองรวมทั้งการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยดังนั้นโฟกัสสังคมจึงจับจ้องมายังกองทัพว่าในยุคคุณเศรษฐานั้นสัมพันธ์ระหว่างคุณเศรษฐากับกองทัพจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งคุณเศรษฐาก็ชัดเจนค่ะว่าโดยส่วนตัวก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ควบรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแต่ในส่วนของรัฐมนตรีกลาโหมนะคะก็ต้องจับตาดูว่าจะเป็นพลเรือนหรือเป็นทหารมานั่งกันแน่ซึ่งปัจจัยระหว่างพลเรือนและปัจจัยการเป็นทหารก็แตกต่างกันนะคะในกรณีที่เป็นคุณสุทินคลังแสงนะคะก็ต้องจับตาดูว่าพลเรือนที่เป็นคุณสุทินเนี่ยที่ไม่ได้เติบโตมาจากสายกองทัพเลยเนี่ยและถือเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะว่าเป็นพลเรือนที่ไม่ได้ควบนายกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมจะทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมอย่างไรบ้างส่วนในกรณีที่2คือหากเป็นนายทหารนะคะซึ่งก็มีอยู่หลายชื่อมากนะคะจะทำให้กองทัพมีการประสานสมานกันอย่างไรนะคะซึ่งแน่นอนว่ากระทรวงกลาโหมนั้นแตกต่างจากกระทรวงพลเรือนโดยทั่วไปทั้งโครงสร้างและวัฒนธรรมค่ะทำให้กระทรวงกลาโหมนั้นถูกจับตาอย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาถูกมองเป็นขั้วตรงข้ามกับกองทัพแต่วันนี้ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมาจับมือกับฝ่าย3ป.เดิมนะคะที่มีร่างทรงเป็นพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับและส่งทายาททางการเมืองมาร่วมนี้เนี่ยจะสามารถประคองสถานการณ์รัฐบาลไปได้ อย่างไรบ้าง หากเรามาดูผบ.เหล่าทัพใหม่ทั้ง 4 ท่านนะคะก็จะพบว่าแต่ละท่านเองก็มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ อีกทั้งก็ต้องจับตาดูว่าผบ.เหล่าทัพชุดนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดก็คือจะสามารถสลักการทำรัฐประหารออกไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งในเวลานี้เองเนี่ยหากเราดูจากสถานการณ์บ้านเมือง หรือกลุ่มอำนาจการเมืองต่างๆ ก็เรียกว่ายังไม่มีปัจจัยใดที่จะทำให้เกิดการรัฐประหารได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของผบ.ทบ.นะคะที่ถือว่าคุมกำลังรบใหญ่ที่สุดนะคะ นั่นก็คือพลเอกเจริญชัยหินเทานะคะ ก็เติบโตมาจากสายทหารเสือนะคะร21รอเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสายทหารเสือกลับขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คนล่าสุดที่เป็นสายทหารเสือขึ้นเป็นผบ.ทบ.ก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเมื่อประมาณ 8 ปีก่อนนั่นเองค่ะ ช่วงระยะเวลาหลายปีของทบ.นะคะ ก็ผลัดเปลี่ยนจากยุคทหารเสือมาเป็นยุคบูรพาพยัคฆ์พลเอกธีรชัยนาควานิชจากนั้นก็เข้าสู่ยุคพลเอกเฉลิมชัยศรีธิศาสตร์ที่เป็นสายรบพิเศษ เข้าสู่ยุคพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ที่เป็นสายวงเทวันราบ 11 และเข้ามาสู่ยุคพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ที่โตมาจากหน่วยหมวกแดงร31รอนะคะ ก็เป็นสายวงเทวันเช่นกันเพราะมาเติบโตที่พล1รอตอนหลังนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของสายทหารเสือในรอบประมาณ 8 ปีเลยทีเดียว ก็มาในช่วงที่พลเอกประยุทธ์นั้นลงจากอำนาจพอดีค่ะ ในส่วนของผบ.ทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์นะคะก็เติบโตมาจากสายร11รอหรือที่เรียกว่าราบ 11 Connection แต่ติดม่านประเพณีนะคะไม่ได้จบในร้อยจปรแต่จบจากในร้อย VMI จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็ทำให้ติดม่านประเพณีไม่สามารถขึ้นเป็นผบ.ทบ.ได้จึงต้องโยกออกมาโตที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะในส่วนของกองทัพอากาศนะคะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีนะคะก็เป็นอดีตนักบิน F-16 นะคะที่ผ่านมาพลอากาศเอกพันธ์ภักดีนะคะก็ทำภารกิจได้รับมอบหมายงานต่างๆของกองทัพอากาศมาเรื่อยๆนะคะแต่ชื่อของพลอากาศเอกพันธ์ภักดีก็ถูกจับตาดูว่าจะมาทำการสลายขั้วต่างๆในกองทัพอากาศได้หรือไม่หลังจากที่เกิดขั้วต่างๆในกองทัพอากาศในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเพื่อให้ลูกทัพฟ้านะคะกลับมากลมเกลียวกันเหมือนเดิมค่ะมากันที่เหล่าสุดท้ายนะคะก็คือกองทัพเรือนะคะพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะคะซึ่งก็เรียกว่าพลเรือเอกอดุงนั้นก่อนที่จะขึ้นเป็นผบ.ทร.ได้เนี่ยในกองทัพเรือเองก็มีคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะคะมีการวัดพลังกันระหว่างแคนดิเดตผบ.ทร.ด้วยนั่นเองพลเรือเอกอดุงนะคะจะเกษียณราชการในปีหน้านะคะก็ส่งผลให้แคนดิเดตคนอื่นๆที่มีอายุราชการอยู่อีกประมาณ2ปีก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ต่อในปีหน้าค่ะแต่การขึ้นมาของพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าก็มีสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านั่นก็คือการคลี่คลายสาเหตุและการกู้เรือหลวงสุโขทัยนะคะที่อับปางไปพร้อมการสรุปสาเหตุของเรือหลวงสุโขทัยนะคะว่าเหตุใดถึงอับปางแล้วก็ต้องมีการหาคนผิดจากเหตุการณ์นี้หรือไม่นะคะรวมทั้ง การที่จะต้องเคลียร์เรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะคะหลังจากที่ทางจีนและกองทัพเรือก็มีบทสรุปเบื้องต้นนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของจีนนะคะหลังจากที่เยอรมันไม่อนุมัติขายเครื่องยนต์ให้กับประเทศไทยนะคะในการมาต่อเรือดำน้ำหรือที่ทางเยอรมันไม่อนุมัติขายให้จีนนั่นเองค่ะก็ทำให้ประเทศไทยนั้นเรือดำน้ำนั้นก็ยังขาดเครื่องยนต์ในส่วนนี้อยู่นะคะทำให้รัฐบาลหน้าของคุณเศรษฐาเนี่ยมีเรื่องร้อนๆจากกองทัพรออยู่ด้วยนะคะ1ทั้งเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่กองทัพเรือบอกแล้วว่าโยนให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้พิจารณาว่าจะเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือไม่ 2 ในส่วนของเรือหลวงสุโขทัย 3 อีกเรื่องหนึ่งก็คือในกองทัพอากาศเองนะคะต้องมีการหาเครื่องบินรบมาทดแทนเครื่องบิน F-16 นะคะที่อายุประมาณ 35 ปีแล้วก็จะต้องมีการปลดประจำการไปก็จะต้องมีการหาเครื่องบินขับไล่นะคะมาทดแทน F-16 นะคะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไม่อนุมัติขาย F-35 ให้กับประเทศไทยไปแล้วนะคะเรียกว่าตอนนี้เองเนี่ยกองทัพก็มีเรื่องร้อนที่รัฐบาลใหม่ต้องรอรับอยู่รวมทั้งการวางดุลอำนาจระหว่างประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคทั้งจีนและสหรัฐที่รัฐบาลเศรษฐาและกองทัพก็จะต้องมีการมาวางแนวนโยบายร่วมกันในการวาง balance ระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาคในขณะนี้ด้วยเรียกว่าทั้งกองทัพและรัฐบาลก็ต้องประสานให้สอดรับเป็นเนื้อเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะการแต่งตั้งโยกย้ายที่ผ่านมาเรียกว่าโดยเฉพาะกองทัพบกนะคะเรียกว่ามีแผ่นดินไหวกันพอสมควรนะคะโดยเฉพาะในตำแหน่ง5เสือทบนะคะที่น่าตกใจมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือในกรณีของพลเอกธราพงษ์มะละคำนะคะที่ขึ้นมาจากที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกมาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะคะซึ่งพลเอกธราพงษ์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะชิงแม่ทัพภาคที่1แต่สุดท้ายก็หลุดลายดังกล่าวไปมาเป็นที่ปรึกษากองทัพบกทำให้สะดุดไม่สามารถที่อาจจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ได้นะคะแต่ครั้งนี้ก็มีชื่อมาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ไว้ก่อนแต่ก็มีการมองนะคะว่าเป็นการมาปิดกั้นไม่ให้สายใดขึ้นมาหรือไม่เขาก็ว่ากันว่านะคะจะขึ้นมาเพื่อเป็นการปิดทางไม่ให้สายรบพิเศษนั้นได้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือในส่วนของพลโทณัฐวุฒินาคนครนะคะที่เป็นผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะคะที่จะไม่ได้ขึ้นมาเป็นการปิดประตูไม่ให้สายรบพิเศษขึ้นมานั่นเองค่ะเพราะว่ากันว่าในสายรบพิเศษนะคะก็มีในระดับเสนะคะที่เป็นดาวรุ่งเตรียมทหาร 28 นะคะที่ถูกโฟกัสว่าอาจจะขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตด้วยนั่นเองทำให้ในส่วนของหน่วยรบพิเศษนั้นก็ไม่ได้มีการขยับอย่างมากนักเพราะในระดับของผบ.หน่วยรบพิเศษไม่ได้มีการขยับนั่นเองค่ะในอีกกรณีนึงก็มีการมองนะคะว่าการที่พลเอกธราพงศ์ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นั้นเป็นการคืนความชอบธรรมให้กับพลเอกธราพงศ์หรือไม่นะคะแต่ในอีกแง่นึงก่อนหน้านี้นะคะก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการดึงพลเอกธราพงศ์เนี่ยออกนอกกองทัพบกไปอยู่กองบัญชาการกองทัพไทยไปนั่งเป็นเส นาธิการทหารนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่มีการปรับในตำแหน่งนี้ก็ยังคงอยู่ที่กองทัพบกเช่นเดิมค่ะต้องจับตาดูว่าในอนาคตนะคะจะมีการโยกพลเอกธราพงศ์ออกไปนอกทบ.เพื่อเป็นผบ.ทหารสูงสุดในอนาคตหรือไม่ค่ะในส่วนของกองทัพภาคที่1นะคะก็เรียกว่าระอุพอสมควรนะคะมีการลักษณะของการเบรกยังไม่ให้เตรียมทหารรุ่น28ที่เป็นดาวรุ่งดาวเด่นมี backup นอกกองทัพเนี่ยขึ้นมาคุมกองทัพบกอย่างเบ็ดเสร็จนะคะหลังจากที่พลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะแม่ทัพภาคที่1นะคะได้เลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ติดยศพลเอกแล้วนะคะก็ทำให้ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่1นั้นว่างลงก็เป็นตำแหน่งของพลโทชิษณุพงษ์รอดสิรินะคะแม่ทัพน้อยที่1นะคะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่1แทนซึ่งก็เป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น26ของพลโทพนาด้วยนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องมีตำแหน่งที่มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งของรองแม่ทัพภาคที่1นะคะที่ว่างลง1ตำแหน่งหลังจากที่พลตรีอมฤตนะคะที่เป็นรองแม่ทัพภาคที่1อมฤตบุญสุยาก็ขึ้นมาเป็นแม่ทัพน้อยที่1แทนค่ะซึ่งพลตรีอมฤตบุญสุยานี่เป็นเตรียมทหารรุ่น27ค่ะก็ทำให้เตรียมทหารรุ่น28 2คนนั่นก็คือพลตรีวรยศเหลืองสุวรรณกับพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์เนี่ยยังคงนั่งรองแม่ทัพภาคที่1อยู่แต่ก็มีการเติมตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่1อีก1คนมานั่นก็คือเป็นทหารม้าจากผบ.พลม2รอนั่นก็คือพลตรีอาจิมนะคะก็ขออภัยค่ะพลตรีอาจินนะคะมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่1อีก1คนทำให้ตอนนี้รองแม่ทัพภาคที่1นะคะมีทั้งหมด3คนเป็นเตรียมทหารรุ่น28ทั้งหมดค่ะเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ฉายภาพว่ากองทัพบกนะคะโดยเฉพาะกองทัพภาคที่1ที่เป็นขุมกำลังหลักของกองทัพที่จะต้องขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุคนี้นะคะก็เรียกได้ว่ายังคงดองเตรียมทหารรุ่น28ไว้ในที่ตั้งอยู่ยังไม่ให้ขึ้นมาและในรุ่นเตรียมทหาร28เองก็มีการวัดพลังกำลังภายในกันอยู่นั่นเองค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าในอนาคตที่เป็นรัฐบาลเศรษฐาแล้วนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยคุณเศรษฐาก็จะต้องรับรู้รับทราบในส่วนนี้ดีแล้วก็ต้องมีรัฐมนตรีกลาโหมขึ้นมาทำการจัดโผโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลในอนาคตด้วยก็ต้องจับตาดูนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่ได้อยู่ในวงอำนาจเป็นนายกและไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วจะยังคงมี power ที่จะมาดูแลกองทัพต่อหรือไม่รวมทั้งพลัง power ของเตรียมทหาร20ที่อยู่นอกกองทัพที่ยังคงมี power อยู่จะทำการที่จะเข้ามาดูแลกองทัพดูแลเรื่องการจัดโผโยกย้ายต่ออีกหรือไม่นะคะสุดท้ายเราก็ต้องจับตาดูว่าในกองทัพบกขั้วอำนาจจะเปลี่ยนสายหรือไม่เพราะแน่นอนว่าหากขั้วอำนาจเปลี่ยนสายก็สะเทือนมาถึงขั้วอำนาจของระดับประเทศภายใต้รัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยนั่นเองดังนั้นการเมืองระดับชาติและกองทัพยังคงเป็นสิ่งที่ผูกกันอยู่แม้จะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็ตามอีกทั้งรัฐบาลเพื่อไทยเองในขั้วของคุณทักษิณเองก็มีบทเรียนมาแล้วถึง2ครั้งที่โดนปฏิวัติรัฐประหารมาถึง2ครั้งนั่นคือปี49คุณทักษิณชินวัตรและปี57นั่นคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะรับประกันได้หรอกค่ะว่าในอนาคตจะมีเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะคะแต่การแต่งตั้งยกย้ายนายทหารเนี่ยนะก็เป็นอีกมูลเหตุหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่าจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวในอนาคตหรือไม่ค่ะ
SPACEBAR Podcast.